สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องมาพบกับช่องเกษตรทอต่ออีกแล้วเนาะเกษตรทอต่อก็เป็นคนอำเภอหนองบัวระเวครับจังหวัดชัยภูมิแล้วก็ขอสวัสดี FC ทั้งสปป.ลาวนะครับแล้วก็ FC ทั้งกัมพูชารวมถึง FC ทั้งประเทศพม่าเนาะครับที่ติดตามชมคลิปผมบ่ว่าที่เป็นช่องทาง YouTube เกษตรทอต่อแล้วก็เพจ Facebook เกษตรทอต่อ สำหรับมื้อนี้ผมที่มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องเฮ็ดรุ่นมันเนาะครับหรือว่าเอาหญ้ามันเนาะ ส่วนมันของผมตอนนี้ก็ได้4 เดือนแล้วนะครับ4 เดือนแล้ว ผมเอารุ่นหญ้าไปจากเที่ยแล้วนะครับ แปลงนี้เอาไป2 เทื่อแล้วนะครับ2 เทื่อเทื่อแรกก้อนมันเดือนนึงแล้วก็เทื่อที่2ก้อนมัน2 เดือนนะครับ แล้วก็มีพี่น้อง แชทมาถามผมนะครับโทรมาถามผมพร้อมว่า เขาเอารุ่นมันเนี่ยเอารุ่นมันจนฮอดอายุมันเท่าใดนะครับ ผมก็ ขอตอบไว้ตรงนี้เลยนะครับ ว่ามันขึ้นอยู่กับพื้นที่ของพี่น้องนะครับ พื้นที่ของพี่น้องถ้าเป็นดินทรายเนาะดินทรายก็เอาหญ้าประมาณ2 เที่ย เอาหญ้า2 เที่ยนะครับพี่น้องประมาณ2 เที่ยแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็สามารถเข้าฉีดยาดูดซึมได้นะครับ ช่วงมัน4-5 เดือนเนาะกับประมาณนี้ดินแดงก็คือกันนะครับ ลักษณะของดินแดงจะเป็นหญ้าพวกนี้นะครับ จะเป็นหญ้าพวกอยู่กับพื้นนะครับ มันจะเอาแค่2 รอบแล้วก็จบนะครับ แต่ มันจะมีข้อแม่นะครับ ข้อแม่ของผมก็คือ มันของผมเนี่ย มันอยู่พื้นที่ติดแม่น้ำซีนะครับ พื้นที่ติดแม่น้ำซี ปัญหาเรื่องหญ้าเนี่ย มันจะบ่ค่อยหลายนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับ มันของผมเนี่ยจะคุ้มเบิดเลยครับ คุ้มเบิดเลย มันจะบ่มีปัญหาเรื่องหญ้าอยู่กับพื้นนะครับ ปัญหาสำคัญของที่ติดแม่น้ำซีหรือว่าที่ดินท้ามนะครับ ปัญหาหลักๆของเขาก็คือ เดี๋ยวหาหมองเขากันครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเข้าไปเบิ้ง พาหมุนเข้าไปเบิ้งแล้วนะครับ ปัญหาหลักๆของเขาก็คือเนี่ย พาหมุนเข้าไปเบิ้งในป่ามันเลยครับ นี่เนาะ ปัญหาของเขาก็คือพวกเคี้ยนะครับ พวกเคี้ยเนาะ เนี่ย พวกเคี้ยพวกเถาเนาะครับ มันจะหลายครับ มันจะหลาย ถ้ามันเกิดการพัน ต้นไม้หลายๆนะครับ การพันต้นมันเขาหลายๆเนี่ย มันจะเฮ็ดให้ต้นมันเขางวยล้มได้นะครับล้มไปเป็นแผงเลยล้มไปเป็นแผงเป็นแถวเลยครับหลายๆแถวเลย ถ้ามันพันเนี่ยครับ มันพันไปหลายๆต้นเนี่ย มันจะเฮ็ดให้ต้นมันเขาล้มไปเป็นแถบเลย นี่ก็คือปัญหาของแต่ละแปลงแต่ละสวนที่บ่คือกันจังที่ผมบอกไปนะครับ ว่าปัญหาเรื่องเกี่ยวกับวัชพืชนะครับ บางท่านบางแปลงเอาแค่2 เที่ย2 รอบก็จบนะครับ แต่ว่าแปลงมันบางแปลงนะครับ วัชพืชแต่ละแปลงบ่คือกันเนาะครับก็ต้อง ใช้วิธีหลากหลายวิธีต่างกันไปนะครับ แต่ว่าวิธีการเอาหญ้านะครับ แปลงนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปเลยมันบ่มีหญ้าเลย มีแต่เคี้ยอย่างเดียวกับ ต้นพงนะครับเคี้ยกับต้นพง มีสองอย่างที่ มันมีมารบกวนอยู่ตอนนี้นะครับ อยู่ตอนนี้ก็เมื่อนี้ผมมาให้คลิป ให้พี่น้องเบื้องนะครับ คลิปแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเบื้องว่าการเอาหญ้านะครับ มันบ่ มันบ่คือกันทุกแปลงมันดอกเนาะครับบ่คือกันทุกแปลงมันดอก มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละแปลงคือกัน ก็เอามาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะครับ มาเว้าสู่พี่น้องฟัง เนี่ยครับจังพวกเคี้ยพวกเตาเนี่ยมันเอาบ่จบเป็นดอกเด้ครับเอาบ่จบเป็นดอก ถึงเขาที่ขาไปแล้วมันก็แตกขึ้นมาใหม่ ก็สิประมาณนี้เนาะครับ ประมาณนี้ เนี่ยครับพวกเคี้ยเนี่ยเบิ่ง กันได้พันแล้วก็พันไปหลายๆต้นเนี่ยครับมันก็ที่เกาะของกันไปเรื่อยบัดนี้มันก็ที่ล่มแล้วนี้แล้วหน้าเลยบัดเนี่ยมันเฮาครับ มื้อนี้ก็มาแชร์ให้ฟังเนาะครับเกี่ยวกับเลี้ยงหญ้าเลี้ยงเคี้ยไป สำหรับมื้อนี้ก็ บ่มีเนื้อหาอย่างไรหรอกครับก็มีซ้ำนี้เนาะ มาพาพี่น้องมาเบิ่งมันซื่ออันนี้บ่สามารถที่ย่างพาไปได้เนาะครับพี่น้องก็ให้เบิ่งแค่ข้างนอกก็พอเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็เกษตร ทต.ก็ ขอลาไปซ้ำนี้ก่อนเนาะครับสำหรับคลิปนี้เนาะขอบคุณหลายๆครับ